วันนี้ผมจะมาแนะนำดาบเลเวล127นะครับ โดยมี แอดไผ่ แอดกร แล้วก็แอดกบนะครับ
คนแรกค่ะ ทดสอบดาบก่อน
นี่ผมแอดกรนะครับ
หายไปไหนสองคน
หลับเลย หลับเลย เอ้า ตาย ตายอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ดีน่าดีน่าไม่ถึง
แอดกรนะครับ